สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เปิดภาพล่าสุด กาย นวพล ลูกชายมาช่า-อำพล ชาวเน็ตเห็นแล้วพูดเสียงเดียวกัน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดภาพล่าสุดของกาย นวพล ลูกชายของมาช่าและอำพล หลายคนคงจะจำกันได้ว่าหนุ่ยอำพลเคยคบหาดูใจกับนักร้องชื่อดังอย่างมาช่าวัฒนพานิชจนตัดสินใจแต่งงานกันและมีลูกด้วยกันหนึ่งคนได้แก่กาย นวพลลำพูน และต้องบอกเลยว่ากาย นวพลทายาทคนดังอีกคนที่สาวๆต่างพากันกรี๊ดแต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาตามสื่อสักเท่าไหร่ เคยมีผลงานหน้าจอเพียงไม่กี่เรื่องก็หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง ล่าสุดทางด้านกาย นวพลลูกชายของมาช่า-อำพลชาวเน็ตเห็นแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโดยนานๆทีกาย นวพลจะได้ออกมาอัพรูปภาพให้แฟนๆได้เห็นจากอินสตาแกรมของตนเอง โดยเจ้าตัวได้โพสต์รูปภาพพร้อมได้ระบุข้อความว่า Afternoon Breeze ซึ่งชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยว่าภาพแรกคือแม่ภาพสองคือพ่อเป๊ะเวอร์หันข้างมาชาหันหน้าพี่หนุ่ยหล่อครับ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ